สนใจติดต่อได้กับเบอร์โทร
เสียงหยังน้อดังอ่อยๆ
ศูนย์สามศูนย์เก้า หรือ ศูนย์สองศูนย์ เก้าเก้าเจ็ดสาม สี่ศูนย์ศูนย์สาม
หาหนึ่งข้าวทอด
บริการดีมีความไว้วางใจ
นายอันหมุยผู้เอาคนน่ะ
อ่ะยิ้มดู เอฟ ซี ถามว่าพันยังเมื่อคืนนี่
บ่ได้พัน
นอนซื่อๆเลย
อืม
บ่ได้พันยังเลย
หมุนมัดซ้ำ
มันมัดยังอะนะ
โอ้ยมันฮอดเฮ้ย <laughs> จังมันยังตอนยา
อืม พี่น้องเอ้ย เจ้าเมื่อยอยู่ไหมเฒ่า
บ่
บ่บ่บ่ได้รู้สึกเมื่อยบ่
อืม มันบ่ได้
มัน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 มีความรู้สึกอันใดคือว่าบ่รู้สึกเมื่อย
จักแล้วเคยนะเคยนี่
เศร้าและเจ็บท้องเจ็บไส้นะ
เช้ามันหาเจ็บตามอันบ่อนเฮาอัน อันนี้ ตามมันก้นนะ
กระโดดก้นบ่
อืม
ตามตามอายุอาไคหั้นแหละ อีแม่เลาก็เจ็บคือกันตามกระถ้วยกระเทน่ะแม่นบ่
ถ้าเราว่าอยากกินอันยาอักเสบ มีบ่
มีแก้อักเสบยาฮีโร่บ่
ยาฮิโร่
เออมีอยู่ในเรือนเดี๋ยวสิถือออกมาให้มื้อแลง
ยาเพ่นกับยาฮิโร่
ยาเพ่นยาฮีโร่บ่มีแล้วมีแต่ยากาโน่
เอามา เนี่ยมันอักเสบย่านมันอันเป็นปฏิทินะตุ้ย
อืม บ่อีกอย่างพี่น้องเรากินเราบัดกินตั้งแต่แบบแจ่วปลาแดกเอยอิหยังไปจั่งซี้ ตำเราผัดมักก็ได้ประเภทตอกประเภทตำนี่ ดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง อยู่แบบยายแปเนี่ยก็สบายเลยพี่น้อง บ่ต้องคิดหยังหลาย
ว่าสิไปอัน
บ่ยาย ยาย
ฮะ
เจ้าก็คิดอยากรวยอยู่ยาย
ห่วยอยากรวยก็มันบ่รวยสิได้มันก็จะบุญโตได้แต่ซำนี้
อืมฟังเด้อพี่น้อง
บุญโตพลาโต
ได้แต่ส่ำนี้บ่ยาย
อืม
มี นี่น่ะเจ้าก็ม่วนอยู่
บ่
ม่วนบ่ ใครก็อยู่เรือนบ่ อยู่นำไร่นำนาแบบนี้น่ะม่วนบ่ เว้าอีกอย่างก็เลามักชีวิตแบบนี้พี่น้อง ชีวิตอิสระชีวิตอยู่ตามป่า ชีวิตแบบ อยู่ตามธรรมชาติพี่น้อง บ่ต้องแบบ บ่ต้องคิดหยังมากมายหั้นนะพี่น้อง
ได้ตังค์เอาเมื่อแล้วบ่
ยังอันนี้นะในกระสอบนะ
เอาเมื่อแล้ว ตัวนี้นะของไม่เฒ่า เขาใช้รถไถเมื่อแล้ว
เฮาสิเอาแต่กระสอบหั้นแหละเมื่อ เอามาคืนเขาแล้วเฮ้ย
ใช้กระสอบ
เพิ่นชวนผัวเพิ่นไปสอนพี่น้อง ไปสอนเนาะเพิ่นว่า
เฮาว่าโดดแม่บุ้มเมื่อแล้วเฮาว่าว่าอีหยังดีๆแล้วไปเยื่องบ่อนเฮาไปอัน สอนอยู่หัว จักมื้อ
ยังครบบ่
อืม
อืมไม่ดีก็ยังผีหมวก หมวกพญาใจนี่เนาะมาหอยตัวที่เต่งอยู่นี่
ไปมาแล้วพอไอ้อัน ออกฮ้อนหัวพอ
อืม
หมวกใจเฮ้ย
เอ่อบางขู่บางคนนี่ก็หนึ่งเก่าเป่าไพ่
ถูกต้อง
เอ่อบางขู่บางคนนี่ก็เยี่ยมละ หาตอนงัวตอนควายเอ่อเตรียมก่อคอกก่อเลิกเนาะเพียงเนาะอ่าอากาศมันก็เย็นได้คำเอ่อมันแสงแดดแห้งหนาวขนาดเนาะ อาจจะวันนี้ก็จะเนาะแห้งเนาะเอาฝากฝากเด้อเพียงเด้อเอ่อเนาะอ่าการไปการมาใส่รถใส่ถนนเนาะมีหยังก็ค่อยไปค่อยมาเด้อเพียงเด้อ เออเนาะอ่าย่านใดเออเพราะว่าคือว่าหั่นแหละอ่าว่าเรื่องเส้นทางเฮากาเส้นที่เฮาเคยไปเคยมานี่ก็พบไปพบมาอยู่เนาะอ่าเส้นใดเฮาบ่เคยไปเคยผ่าน อ่ากระย่านที่บ่อนมีหลุมมีขุมมีบ่อเนาะผิดพลาดมาแล้วโอ้อันตราย เออได้ยินข่าวมาแล้วโอ้ยเนาะอ่า คนเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติเดียวเนาะอ่าบ่แพงเจ้าของเองก็สิบ่มีผัวนำแล้วเนาะอ่ามีหยังก็ฝากเด้อเด้งเด้อนับจะพื้นไฟเอาใส่ในเรือนในซานนี่แหละอืมไฟดังหนึ่งเก่าหนึ่งน้ำก็คือกัน
พังเด้อยายแป
เอ่อดังพิงก็คือกันเด้อเด้อ
คนเฮาบ่แพงชีวิตตัวเองสิไปแพงไผ
อ่าสิไปเวียกงานการสร้างพยายามมอดดับให้มันแจ้งมัน
ก่อนสิรู้จักแพงคนอื่นต้องรู้จักแพงตัวเอง
อ่าขันดับน้ำนี่ก็ยังใครอยู่อืมเนาะอ่าน้ำบกลงเฮายังเห็นเป็นตอนเป็นโตอ่าสาสางล่างสวยมานำใส่ยังได้คืนได้
คำพานมันจะออกมาอยู่ว่าแมลง
บักหม่ำน่ะ
ขันดับไฟอยู่ว่า อืมนับเข็มเลขหนึ่งสองเข็มหมด
จักแหล้ว
มันบ่
เนาะ
ไล่ตีลูกยายแปพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยายแปถือใจบักขากเลยพี่น้องหัวขวัญว่าลูกสลาด
ว่าฉลาด <laughs> แล่นไปหัวหัวแห่แห่ว่าสัตว์โอ้ย
มันเห็ด มันเห็ดอะไรยาย <laughs>
เออ
ขนาดอันพ่อกับอีซีไหลมันยังบ่ทัน
กันบ่มีไผเออมันก็บ่ได้เนาะคันบ่มีน้ำมันก็บ่ได้
แล่นปิดปิดปิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันต้องน้ำกับไฟเคียงคู่กันไป
มันดื้อ เอิ้นให้มาเอาแมวออกพะยืนซึ่งเบิ่งอยู่ห้วย
การต้นไฟ
ใจขึ้นพี่น้องเอ้ยไล่ตีเป็นอะไร
เบิ่งแง่มันละเอียดแล้วให้มันขับมันแน่
ก็จะทำไมไปไล่ตีลูกเขา
อย่าให้มันผิดพลาดเด้อเด้อ
ตีโลดมันทัน
ตีแล้วพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้คำเลยเนาะเดี๋ยว
มันมันทัน
ลูกหลานพี่น้อง
มาเปลี่ยนบรรยากาศ
มีตีมีบอกเลยเนาะคันบ่แพงน่ะไผสิไปไล่ไปหยอกไปตี
สาวลาว อ่าลองเบิ่ง
ฮอดบ่ถามพี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อนำเอากอลำเก่าๆมาฝากมาติอันนี้
คันแบบว่าเราบ่สนใจเราบ่แพงเราบ่อิหยังหั้นนะฮอดบ่ถามซ้ำบ่ถามบ่เบิ่งบ่บอกอีกนะ
อ่าโดยเฉพาะผู้เฒ่าเจ้าเฮือน เนาะ อ่าได้มีบรรยากาศม่วนๆเอากันช่วงประจำแรงๆเอาหมุนวนซะก่อนแล้วช่วงหน้าจึงมาอ่าเข้าสู่รายการช่วงสุดท้ายหมุนวนอ่อนแซน
เฉยๆอยู่แนมเห็นก็ดิ ฟังหมอลำอ่อยๆยามแลงพี่น้องเอ้ยขุดคุ้มหมักโมไปนำเพลงก็ตั้งแต่จักรพรรดิบ่ทันมีหำ <laughs> เจ้าของเพลงก็จะว่าตายเบิดแล้วบ่จักแต่แนวแต่แนวอยู่โอ้ยก็มีแห้งขุดคุ้มอยู่บ่เพลงแนวนี้นะบ่โอ้ย <laughs> คือสิบ่มีลิขสิทธิ์ดอกแหวนนี่พรไงแป้พรแม่ฟาดม่วนเด้
เฮ้ย
<laughs>
พ่ออยู่ได้กระตุกได้กระตุก
เจ้าจมยังไงพ่อให้เจ้าเบิ่งเลยดิ
ตะการตะไล
พูดเพลงพี่น้องม่วนบ่พี่น้องป้าเด็กน้อยอยู่จอมโหลดพู
ไปทอดเมื่อนะ
ข้าวใหม่บ่นี่
ทำไมแล้วเขาดอกคำชีวิตน่ะ น่ะ
อืม
ตัวเกี่ยวน้ำหลังน่ะดิ
เม็ดมันจะมางามแท้
งามแล้วเขา
อืม
ตัวใส่ไปสีหกสีตัวไหนมันจะว่าบ่งาม
อันนี้สีหกสีน้อยหรือหกสีใหญ่
หกสีตาวีในเทิงนั่นดิ
โอ้ แม่บ่ขอต้นงานมื้อนี้
บ่
เพิ่นว่าหยังก็ แต่งพ่อนใส่อยู่
มันอยู่เฮือนเปล่า
อ้าวก็นึกว่าซื้อมาให้กินพะบ่แม่นบ่นะ
ซื้อมากินเองเอ้ย
โพดโพเนาะ ความขี้ถี่ซื้อมาสิแตกหยัง
ก็บ่ได้กระบาบเอื้อยติ
เออ
บ่ได้สงสารเอื้อยจักนี้
เออคือสิยังเฮิงเฮ้ยขี้ถี่ปานนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแนวไผ่แนวเจ้า แนวเจ้าไหน
อืมพ่อนเฮ้ย <laughs> โยเอ้ยอาทำนองดีๆ
เกี่ยวเอ้ยเอ้ยเกี่ยวเอ้ย
เอออาพ่อนพ่อน พ่อนพ่อน อืม ยายแปรมันเป็นบ้าอะไรยายแปรวะ <laughs> เต็กหากับ
เต้นไปก่อนนี่นะมะ
แล้วเต็กพ่อนไปเมื่อกี้แล้วก็ไหลเต็กเมื่ออยู่เมื่อนะเราอะ นะพ่อนอยู่นี่เรา
มันไปใช้มันจากต้นงานน่ะ
เขาขากันอยู่เทิงพอ
เอา สั่งว่าเอ้ย
ไม่ตายหลายคนแหละ
เอา เยี่ยมมาเล่นไพ่เลย
เขาเอาไก่มาตีกัน ว่าสิโตก็ยังบ่ฮู้เรื่องว่ะ <laughs> รุ่น
ไก่ตีกันเลย โมโหเลย
อืมเขาบ่มีเขามาเขาก็เอาหน้าน้ำมาอย่างนี้นะ <laughs> เขาบ่มีเขามาอยู่เฮือนเขา เขาเข้าเขาตีไก่
ม่วนอยู่เนาะบ่เฒ่าเนาะไปตาพ่อนบ่เฒ่าพ่อนดูบ่เฒ่า ตอกมายังก่อ
มาเม็ดมาอีก
ยายแปร ใช่ไหม
มาดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้เงินค่าเม็ดมา แม่งนะมันหึง เอาเงินจากหมู่เขาได้ไง
เอาฮอดให้นี่แหละบาทนี่นะ
อืม
เที่ยวน่ะเด้ยัง
บ่เช้าแต่เขตนี่แล้วกับแถวตัวนั้นลงมาหัน
โห
มื้อนี้เออ
เออแม่นอยู่ตัวนี้มันไกลนะคือว่า
เออ เดี๋ยวก็พ่อ
ไก่ก็บ่ไก่
ไกลไกลมือสิเอาลงแล้วนี่
เออมันอันนี้มันเริ่มอันนี้แล้วเด้มันเริ่มฮะ
เฮ้ย บอกกิ๊กแกกกิ๊กอ่ะ
มันสิติดยังเฮ้ยเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ตายเรียบร้อยแล้วบ่จักเพลงนี่สิเอายังมาติดเนาะ เสือกติดอันนี้แล้วบ่แห้งเนาะ บ่ติดเลยมันเป็นลำพญา แปพี่น้อง ร่างว่าสิตั้งกล้องพอนว่ะ
รถไฟนี่เฮ้ย
รถเธอหั่นแหละ ซี พี เอ็กซ์ ซี พี อาร์ เธอหั่นแหละ
ตุ่มขากตุ่มแน่
เออ อ่ะพ่อนะแม่ยายแปร
ความสุขยายแปร
หมดเท่านี้แหละ
ความสุขได้นี่นะ
อืม เอาพี่น้องค่ะก็จะได้เข้าเมื่อแล้วพี่น้องลาคลิปสำนี้แหละพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ความสุขยายแปร เอ็งแหวฮะโตอยู่เฮือน
ตัวนะ
บ่เห็นรถมันอยู่พุ่นแหละ
มาแต่เว้นพุ่น